สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสมพรการช่างคือเก่านั่นแหละครับมื้อนี้มาส่งงานอยู่ศรีสะเกษครับอำเภอขุนหาญ ฝนตกน้อยๆลิ่นๆนี่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาส่งลูกค้าเป็นเครื่อง10แรงครับ RT 10แรงเป็นโครงสยาม3เกียร์ ผานนี่เป็นผานดอกบัวครับผม ก็ตาได้สั่ง ชุดนั่งขับของผมมาเนาะ ผมก็มาติดตั้งให้ครับผม หน้าเพิ่นก็หว่านข้าวแล้วล่ะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการทดลองงานผมนะ
เราเว้ย
ว่ามันได้บ่ได้คันมันได้ก็คือได้คันบ่ได้ก็คือได้แก้งานจั่งซี้นะพี่น้อง คันได้เฮ็ดแล้วก็ได้ทดลองแหน่ ครับ
ปีนี้หางบ่ลงกับมันคือฐานมันบ่คือกันตัวเก่ามันน่ะ
เอาเรากำลังสิทดสอบครับ
มันหามาตามกระแทนี่มา ไถอัดเขากันแท้ไม่แบบนี้ด้วยนะไปโค้งคุณบ่ เราก็ ไปเลย ตรงไหนก็ได้ เกียร์สองเลย ฮะ เกียร์สอง
ไถแล้วให้นี่รถผมว่า มันจังค่อยเต็มที่
เกียร์สองเลย
เอาธรรมดาเนาะพี่น้อง สิไถงานลงงานก็ได้ปรับหางปรับบ่ขี้เมา ทั่วสิลงโตครับ ไถคือไถหน้าธรรมดานี่ไหมไถเปิดห้องรถ เกียร์สองลองเมืองมันว่า <laughs> เกียร์หนึ่งว่าท่านกองอยู่เกียร์สองเอาลอง ไปรถ ยาว ขันปั๊บผ่านได้แล้วมันไปได้อยู่ดอก เร่งอีกเร่งอีก ไปแล้วพี่น้อง ไถเกียร์สองครับเครื่อง10แรงโค้งสยาม อันนี้มันหน้าเขา ไถ ตีโรตารี่อย่างดีมันแปลนเออเติดกันเลยไถง่ายพี่น้อง ไถง่ายแห้งเกินไปพุ่นละ อย่าลงอย่าลงรถนะ เขาบอกว่าบ่ให้ลงก็ลงอยู่เนี่ย เจ้าอย่าลงโอ้ยเสียยี่ห้อข่อยเบิดเลยวะ เอาไหมเอาไหมบ่ต้องลงรถครับ ไปลงยี่สั้นเสียยี่ห้อเบิดเลยเจ้า บ่ต้องลงรถเด้อ ลงรถบ่ได้เสียยี่ห้อเบิด <laughs> อุตส่าห์ออกแบบว่าบ่ให้ลงรถ <laughs> เล่าลืมข้าวพี่น้องเราหัดขับใหม่อยู่ครับ สิลืมข้าวเนี่ยล่ะเบิ่งทรง เดี๋ยวพี่น้องสิเข้าใจว่าอุปกรณ์ของผมนี่มันได้โดดลงรถจังซั่นจังซี่บ่นะ คือคนขับเรายังบ่เข้าใจ นี่ใส่เกียร์สองพี่น้องหม้องหันมันเป็นทรงสีตมๆจังหน่อย
ไม่มันแต่ที่บ้านบ่ทันสามารถ เฮ้ยนะโปรเลยให้ มาโปรเลย
ให้บ้าน สวัสดีครับ
ว้าวดีครับ เอ้ยเอ้ย
ไหวไหมนะ
เฮ้ย
เร่งอีกเร่งอีก <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะกองเชียร์ก็เชียร์เต็มที่แล้วครับ ฝนเล่นๆพี่น้องมานี่
หมดแล้วจึงลองเบิ่งดู เอาเลี้ยวยาเลี้ยวติดให้ อยู่ที่เธอกูอยู่ในซอยน่ะเนาะ
โอ้โค้งสยามเลียนเกียร์สองดีขนาดพี่น้อง อันนี้หน้าเขาเจ้าว่านเขาเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าอยากลองรถ ซื่อๆมันแปลนเอิดเติดอยู่เนาะ ก็แล่นเอาแล่นเอาแล้วก็หน้าทรงนี่ คล่องไปคล่องไปเร่งแห้งๆรถ ขันคล่องแล้วเร่งแห้งๆรถ
มันเจ๊เลย มันเจ๊นะ นี่ต้องเข้าเลย
ปรับเข่าโพดครับมันเลิกโพด
ดินมันอ่อนนะวันนี้
ปรับ ไอ เอาบอกขี่เมาอย่างอีกจังหน่อย
ครับ
มันเลิกโพด เพราะว่าดินมันอ่อน
ครับผมแม่นครับ
เอา ยกซอยเนี่ยยกมันซอยมันเนี่ยไปตรงๆก่อนก็ได้ เออ
หมอมันจะทำเลย
เร่งแห้งรถครับอาทิตย์นี้เร่งแห้งเลย เร่งอีกเร่งอีก
ไปบ่ได้แล้วเนาะ
เอาซอยลุ่นซอยเชียร์กันพี่น้อง เกียร์สองธรรมดาละ เครื่อง10แรง ขันได้ขันชำนาญได้ทีแล้วก็ไปเว่นๆหมดละครับ พอเราเริ่มเข้ามือเริ่มเข้าที่แล้วก็บ่ต้องถามแล้วพี่น้อง ฝึกใหม่ๆอาจสิ ตื่นเต้นแต่ขนาดลงขับทีแรกยังโดดลงรถเซ้ยเนาะพี่น้องเวลาเลี้ยว <laughs> ตื่นเต้นอยู่บัดทีนี้เริ่มเข้ามือละ คันแม่นเฮาไถแท้ๆครับมือหนึ่งนี่มือหลังมานี่บ่ได้ถามกันดอกพี่น้องซิ่งอย่างเดียว เอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย เอาซิ่งๆเนี่ยซิ่งๆเนี่ย โอเคครับพี่น้อง เร่งแห้งๆรถครับ ทดสอบประสิทธิภาพเต็มที่เลยเร่งๆเลย โอเค เร่งแห้งๆอีกเร่งแห้งอีก เต็มๆเลยใส่เต็มๆเลย แห้งๆแห้งๆ ไม่ต้องย่าน เอาเร่งเข้าไป <laughs> มองไหนมันเข้ากันยกซอยมันเนี่ย เอา คักละพี่น้อง มาไถหน้าก็ได้ พวกนะ เดี๋ยวปรับพานให้เล่าอีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้องให้มัน balance ให้มันมอน เดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน จอดก่อน อีกหน่อยหนึ่ง เอาเต็มที่เลยเร่งแห้งๆให้เนี่ยสิไทยลง YouTube ตัดเต็มที่เลย เอาเต็มที่เลยแรงๆเลย เอาครับเอาเลย โอเค เอาบรรพุนละ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เริ่มเข้ามือแล้วล่ะครับ เอาเต็มที่เลยแรงๆเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง สาใจพ่อบอจำนี้ <laughs> เร่งแห้งๆเวลาเลี้ยวเร่งแห้งๆโลดเวลาเลี้ยวอ่ะ เวลาเลี้ยวบ่ต้องผ่อน
ชินยังไม่ทันชิน
อ๋อ
ยังไม่ทันชิน
เดี๋ยวมือหลังก่อนเด้ออย่าถามเด้อ
ยังไม่ทันชินมันไหน
ยันนึกว่ามันจะไป ท่านได้ชินท่านได้ชินเหนียวครับ
ยังไม่ชินมันได้นั่งไงนั่งตามได้มันไม่ได้แลนตามตะกี้
สำนี่คันแล้วคันนั้นก็ได้เลี้ยนเอาพู้นแหล้วคันรุ่นนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยกันมาตามนี่มันเลียนตามมันเดียว
เอาไถให้แล้วห้องนี้รถ เวลาเลี้ยวแรงๆแหน่บ่ต้องผ่อนดอก เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย เลี้ยวเลยโอเคนั่นละนั่นละ <laughs> เอา <laughs> เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเออสั่นละสุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลี
เริ่มชินแล้วเด้อนี่
เริ่มเข้ามือแล้ว
เริ่มฟังแน่แล้ว มันบ่โดนดอกเป็น
เริ่มจัดจุดได้แล้ว
เขาโค้งมันตั้งแต่ถือปันได
เข้าโค้งบ่ท่าน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องไถนา ไถนาติดตั้งอุปกรณ์ของผมครับ
อย่าตกนะ
<laughs> เดี๋ยวให้เขามือกว่านี้ก่อน <laughs> โอ้ยมันเป็นโจรสลัดเว้ย <laughs> มันเป็นโจรสลัดไถนาเว้ย
อันนี้แค่ครั้งแรกก็คือนะนี่นะ
อย่าให้ได้เข้ามือกว่านี้ยังวะ
เอาอย่างเริ่มพอแล้วบอก พอแล้วบอกอยู่เขา ต่อไป
เอาจนแล้วล่ะเอาจนแล้ว
เอาจนแล้วเลยแล้วห้องเลย
เอาจนแล้ว
ไถนาโหดพี่น้อง เกียร์2โค้งสยามเครื่อง10แรงครับ
แม่อยู่ฝั่ง
<laughs>
ตัวเครื่องว่าเดียว มัวเดินเลยเราแปลงล่าง งานเราเราเป็นล่าง บ้าน
เอาให้แล้วรถ เออแล้วเลย
จอดในรถนั่นนะ
เอ้ยหน้าบอลอยากก่อนยืนกับจูนแต่ยังติดเยอะเอ้ย
Control ง่ายพี่น้อง ระบบมันสิดึงให้รถตรงโดยธรรมชาติครับผม ระบบที่ผมออกแบบ สิดึงรถให้ตรงทันทีเลยครับ พี่น้องสิควบคุมรถได้ง่ายมากครับ เอาใกล้แล้วล่ะพี่น้อง
เราจะได้รู้เรื่องเราในทาง
นี่จะไปทางไหนต่อ
เรา
นี่จะไปทางไหนต่อ
เราอยู่รอบตองบ้านนี่เนาะ
แล้วล่ะครับพี่น้องให้เดียว ก็ให้ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง เบิ่งเอากันแล้วกัน ลองไถแล้วก็สิลองคาดนำ ใส่คาดใส่คาดคาดคาด คาดคาด ลองคาดหน้า ไปจอดหันเลยครับคาดหน้า ใส่คาดเลย อ้าวจอดเอาใส่คาดไว้ที่นี่ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อการเปลี่ยนอุปกรณ์ของผมง่ายครับบ่มีหม่องใดเคียงบ่มีหม่องใดเกะกะครับพี่น้อง ก็ถอดออกง่ายๆล่ะครับ
มาไว้มาแล้วมาดังเลย มาเรื่อยเลย เริ่มเลย ไอ้มีสุดนั้นนะตุ๊ก มาตึงไหน ไอ้โบราณอยู่ตึก
ไม่
จอดดีจอด เนี่ยจะเรามองจะเรา
เอาบัดที่นี่ ตาสิได้คาดพี่น้อง เสียงๆเนี่ยตา ตาอยู่เท่าไหร่ครับ ตาอยู่เท่าไหร่พี่
หืม
ตาอยู่เท่าไหร่
โอ้60กว่าๆเด้
60กว่าๆเนาะ
เออ
เบิ่งเด้อพี่น้องคน60กว่าสิคาดหน้าสิ่งบ่ ได้อุปกรณ์ของผมไปแล้วนี่
แปลก
พุ่นน่ะพุ่นน่ะคักเลยพี่น้อง60กว่าครับ คาดหน้าซิ่งก็ได้พี่น้องคันได้อุปกรณ์ชิ้นนี้ไปแล้ว
เอ้ยมัน
หมอนคัก ผู้เฒ่าก็ซิ่งได้ตัวแนวนี่ ห้อยห้อยห้อยออกเฮา ผู้เฒ่าซิ่งผู้เฒ่าซิ่ง พูดน่ะเอา ดื้อคักๆพ่อใหญ่ คันใส่เกียร์3ได้ก็สิคักเนาะ ตามบ่ทันเลยล่ะเด้อ
เล่นบ่ออก
เอ้ยโหดโพดเนาะเกียร์2นี่พอแห้งละพอดีละ
ส่งก็เล่นตามมาทันเลย
ครับ ที่แรกเจ้าบ่ทันคือกันวะเอาไปเอามาเริ่มเข้ามือ เอาหลังจากไถแล้วคาดหน้าพี่น้องคาดหน้าสิ่ง
ในบ้านเพิ่นมีอยู่เพิ่นทำเองเพิ่นนะ
ครับดีบ่ใส่ดีบ่
ยังเพิ่นก็จังซี่แหละนั่งซี่กันน่ะ
บ่เวลาเลี้ยวเด้
จักเป็น ยังว่าเบิ่งเพิ่นโต
บ่พอข้าวแล้วขาดหน้า คันแล่นเร็วปานนี้
บ่เมื่อยย่างตาม
บ่เมื่อยเลยแหล้วเว้าซื่อๆบ่เมื่อยเลยนะอย่าว่าแต่บ่เมื่อยหยังมันบ่เมื่อยเลย
มีห่มแหน่จักหน่อย <laughs>
มันบ่เมื่อยเลย <laughs> แต่ว่าเจ้าหาอั่นเบาะมานั่ง หม้องเรานั่งน่ะนะ หาเบาะหาหยังมานั่ง
แต่มันไถอันนี้ได้บ่มัน
ได้
ไถแบบหญ้า
นั่งไปเลย แถข้างกันแท้นั่งไปเลย
หลายๆนะ
มันแล้วแต่ผานเรา มันแล้วแต่เครื่องแล้วแต่ผานเรา คือรถผมมันก็แค่ให้เราสบายในการขับซื่อๆ อันหญ้าอันหยังก็แล้วแต่ผานเราแล้วแต่เราสิปรับเอา ก็คือเราย่างตามนั่นล่ะเราไถฮุดเราก็ไถยากแม่นบ่ล่ะ
ทางไผบึงเพิ่นข้างหลังไหน มันไอ้บักขาดนี่มัน ไม่ข้างหลังนะ
โอ้ยมัน
หลัง
สิกินแรงโพด
<laughs>
เอาล่ะเอาส่ำนี้ก็เหลือกินแล้ว เจ้าสิไถไปพร้อมคาดไปพร้อมเลยบ่
โบมัน
แล้วเร็ว
อะไร
<laughs> ก็แล้วแต่ดัดแปลงได้ต่อยอดได้ ครับต่อยอดเอาเลยบ่เป็นหยังดอกได้ชุดนี้ไปแล้วก็แล้วแต่สิเฮ็ดล่ะบัดนี้ เฮ็ดหม้องเสียบร่มเสียบหยังก็เฮ็ดได้เบิดล่ะ เอาไปเอามากลายเป็นช้าไปเลยเดะมีแต่สิเร่งใส่อย่างเดียวเดะ <laughs> เร่งใส่อย่างเดียวเด้อตานี่ ม่อนไปเลยเนาะ
มณฑลดิ
อืม
โอ้
ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาส่งงานมันก็ค่ำแหน่แล้ว ผมก็สิได้เดินทางกลับบ้านครับมื้อนี้ มื้อนี้ไปส่งสกลแล้วก็มาศรีสะเกษ สองจังหวัดเลยพี่น้อง ค่ำมับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับ ทุกผู้ทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของผม สมพร การช่างนะครับ 0885516529 แม่นมีหยังก็โทรมาปรึกษา โทรมาสอบถามกันได้ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ